ชื่อมีนนะคะ เป็น New Parisian
ชอบสำเนียงพี่มีน
ตัว R ต้องขากเสมหะ
ตักเค
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
ถนนอะไรนะคะ
ชองซีเซ่เวลากินข้าวเป็นเวลาสำคัญของเขาเพราะว่าคุยเยอะ
อ่า ข้าวเคิร์ชาเชิญคือไม่ได้กินอะ <laughs>
คนฝรั่งเศสอาจารย์เขาจะใช้เช็คในการทำธุรกรรมไปซูเปอร์มาร์เก็ตเราจ่ายเช็คอาจารย์
ปังไม่ไหวแม่
อยู่นู่นมูยังไงอะ
ฉันปักธูปสิบหกดอก
โอ้โห
กลางแจ้ง
โอ้โห
อยากได้อะไรมากให้ไปปัก
ของจริงอันนี้ของจริง
ดิฉันก็ไม่ได้หวังมากหรอก
ไม่ได้หวังอะไรมากแต่ฉันปักไปเลยสิบหกดอก
<laughs>
ไปเจอวัดหนึ่งชื่อว่าคเนศกาเนชกาเนชสักอย่างอะเข้าไปแล้วแบบรองเท้ากลัวหายคนก็น่ากลัวเราก็ไปถึงเราก็ไหว้หนูขออนุญาตกลับก่อนนะคะ <laughs> รีบออกเลย เล่าได้เล่า